ทำงานที่สูงบนอยู่บนหลังคา ฮะ แสดงปลูกผักอย่างนั้นมั้ง นั่นแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทำงานที่สูงเลยนี่ไม่ได้จบสูงแต่ทำงานที่สูงนี่นะ นั่นนะ ระวังตกด้วยนั่งไกลๆนะ ระวังตกนะนั่งไกลๆนะ นี่พี่น้องอยู่บนหลังคานี่ อืม โอ้สูงกันนี่ บนหลังคานะพี่น้องคนเนี้ยทำงานบนหลังคาเนี่ย ทำงานกลางแจ้ง นู่น หมู่บ้านเตียงอยู่นู่น นู่นอยู่ข้างบน ฉากเสี่ยงตายนั่นเนี่ยเอาถุงเอาถุงเก่าทิ้ง เอาถุงใหม่ บนหลังคา สูงประมาณห้าหกเมตร ซ่อมคำ ซ่อมคำพม่า โอ้พี่น้องไอ้มาดูคำพม่าแตก นั่งซ่อมสองคนเนี่ย นู่นคนหนึ่งอยู่นู่นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้คนละฝั่ง คำแตกยาวเฟ้ยเลย อันนี้เป็นถุงพลาสติก นี่เป็นร่อง รางน้ำให้น้ำมันไหล เนี่ยอันนี้เป็นถุงพลาสติก คำแตกพี่น้องเอ้ยเพชรเท่าแก่ไม่ได้จ้างคนหรอก ได้มาซ่อมกันนี่แหละแตกไปข้างหนึ่ง แต่ก็แต่ก็แตกตรงกลางด้วยนี่ อืมพี่น้องคำพม่าแตก ฝั่งโน้นไม่แตก ไม่แตกโล่งเลย ได้รื้อ ได้ทำให้ใหม่นะพี่น้อง ตัดถุงเก่ามาทิ้งแล้วก็ พวกนี้เขาคุมมันนี่รื้อออกแต่งก่อน นี่ก็ถ้าแกจะปลูกพริกอ่ะจะรีบไม่ปลูกแล้ว เชอรีนเป็นโรคเยอะ มาทำสองคนสองคนเราฟัง โอ้ งาน งานเกษตรพี่น้องงานเกษตร <laughs> ซ่อมหลังคาให้เขาเนี่ยงานเกษตร สูงเลยนะไม่ไม่ไม่สูงเนี่ย ซ่อมคำพม่าพี่น้องเอ้ย มาดูเด้อ งานเกษตรซ่อมคำพม่านี่ พี่น้อง ลือไม้นี่ออกก่อนนี่ ให้ถึงตัวเองนี่ อันนี้ในคำตัวเองอยู่อยู่บนบนคำนี่ นู่น ลอกมาทั้งคำเลย แตกคำยาวเลยซ่อมสองคนนี่ ไม่ได้จ้างเขาเลยลูกน้องซ่อมเองเลย โอ้ตัวหัวนั้นก็แตกอีกไง